แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ภาพนิ่งหรือฟุตวิดีโอที่คุณภาพดีขึ้นนะครับ อยากได้กล้องที่เล็กเบาฟังก์ชันครบใช้งานคล่องตัวเนี่ย ก็มีกล้องอีกประเภทหนึ่งก็คือกล้อง Compact นะครับ จุดหลักของกล้อง Compact เนี่ยมันจะต่างจากกล้องอื่นตรงที่ว่ามันถอดเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ กล้อง Compact เนี่ยอาจจะเป็นกล้องขนาดเล็ก หรือบางทีก็เป็นกล้องรุ่นใหญ่ระดับโปรนะครับ แต่ถูกเรียกว่า Compact คุณสมบัติหลักก็คือมีระบบการทำงานที่ครบถ้วน แต่ถอดเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้เท่านั้นเอง อาจจะเป็นเลนส์มุมการรับภาพคงที่นะครับ หรือเลนส์ซูมก็ได้ทั้งสองแบบเหมือนกัน กล้อง Compact ส่วนมากเนี่ยจะมีระบบการทำงานที่ดี ปรับแสงได้ละเอียดนะครับ ปรับตั้งความเร็วชัตเตอร์ ช่องรับแสงและความไวแสงได้หมด โฟกัสไว มีระบบโฟกัสให้เลือกทั้งต่อเนื่องทีละภาพ เลือกพื้นที่โฟกัสได้เยอะนะครับ แล้วก็มีระบบวิดีโอที่ดีด้วย กล้อง Compact เนี่ยมักจะตัวเล็กนะครับ เอาไว้ใช้งานถ่ายภาพง่ายๆ สบายๆ พกพาสะดวก เหมาะกับการเดินทาง พกติดตัว ถ่ายภาพในชีวิตประจำวันได้ดีมากนะครับ กล้อง Compact เนี่ยก็จะให้ภาพที่มีคุณภาพตั้งแต่ดีจนถึงดีมากนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็มีตั้งแต่ถูกจนถึงสูงมากด้วยเช่นกันนะครับ